สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในด้านงานซ่อมสีนะครับ ในงบประมาณนะครับผมไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมในการทำสีเปลี่ยนสีรถตู้หนึ่งคันนะครับ วิธีการขั้นตอนจะมีอะไรไปรับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับสภาพรถทำไมช่างหนุ่มต้องทำสีรถคันนี้ก็ดูเท่ดีออกนะครับ ใช่ครับเท่ครับผม แต่ว่าต่อทะเบียนไม่ได้นะครับผมต่อทะเบียนไม่ได้ เจ้าหน้าที่ไม่รู้จะระบุเป็นสีอะไรให้นะครับ ก็เลยแนะนำนะครับ เอากลับไปทำสีเลยนะครับ เอาสีอะไรมาก็ได้ไม่ที่ไม่ใช่สีแบบนี้นะครับ สีแบบนี้จะให้ระบุเป็นสีอะไรล่ะนะครับ <laughs> ก็เลยจะเอามาทำเป็นสีขาวนะครับคุณผู้ชม คืออะไรบางส่วนนะครับ ที่มันพอรื้อง่ายนะครับ เราก็ทำการรื้อออกไปนะครับ โดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เน้นอีกทีนึงนะครับ ผมทำสีในครั้งนี้นะครับ ผมทำนะครับ เพื่อจุดประสงค์ที่จะเอาไปต่อทะเบียนนะครับ ไปจดทะเบียนใหม่นั่นเองนะครับ สีที่เห็นอยู่นี่คือเป็นสีเดิมที่ทำมาประมาณสี่ปีแล้วนะครับ ก็คือลอกสีแล้วก็ปั่นสนิมออกแล้วก็เคลือบแลกเกอร์เลยนะครับ ก็มีสนิมเกิดขึ้นบ้างบางส่วนนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะนำรถไปต่อภาษีนะครับ ไปทำทะเบียนใหม่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำให้มันเป็นสีใดสีหนึ่งแบบที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมานะครับ อะไรอะไรพอรื้อได้ก็รื้อนะครับ สติงกงสติกเกอร์นะครับ ถ้ามีแผลอยู่ในใจอย่างเช่น พ่อแม่น้องออนิวหรือผัวอีกิฟหรือ เมีย ไอ้โด่งไอ้เด่งอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีแผลอยู่ในใจก็ขูดออกนะครับคุณผู้ชมอย่าเอาไว้นะครับผม ก็คือสติกเกอร์เราจะไม่พ่นทับอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องทำการขูดออกแล้วก็ทำความสะอาดกาวให้ดีนะครับ บางแดดอย่างนี้ก็พอออกได้ก็ออกนะครับผม เดี๋ยวค่อยติดใหม่นะครับทำสีเสร็จค่อยติดใหม่นะครับ ก็เอาเกียงโก้หรือคัตเตอร์ดันๆออกค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆทำระวังชิ้นงานแตกเสียหายได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับงัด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 แง่ๆไปนะครับ นี่ออกยากด้วยใช่ไหมออกยากเหรอออกยากเหรอออกยากเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดึงดึงดึงเลยดึงเลยทั้งหมดดึงเลยโป๊ะนั่นไงแตก <laughs> ในสีที่มันแตกล่อนนะครับเราก็ขูดออกเป็นบางส่วนนะครับ ที่มันพร้อมจะหลุดล่อนอยู่แล้วก็ขูดออกแบบคร่าวๆนะครับผม นี่นี่ขูดเลยขูดขูดแทะๆแง่ๆไปนะครับ นี่ไม่ต้องโป๊หรอกนะครับ ขูดขูดออกอย่างนี้แหละนะครับ อะไรที่เป็นกาวนะครับ หลังจากที่เราขูดสติกเกอร์ออกมันก็จะทิ้งคราบกาวนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยาเช็ดคราบลงไปแล้วก็เช็ดกาวนะครับ เอากาวออกให้หมดนี่ สะบัดไปหนึ่งทีอืมขูดซ้ำนะครับ เอากาวออกจากชิ้นงานให้หมดนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ ล้างนะครับพวกขี้ดินนะครับขี้ฝุ่นนะครับที่อยู่ในซอกในหลืบนะครับที่มัน อยู่ในขอบกระจกขอบรางเลื่อนหรืออะไรที่มันเป็นซอกนะครับถ้ามีเครื่องอัดฉีดนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับในสีแตกสีกระเทาะนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง มันก็จะดันเศษที่แตกที่กระเทาะพวกนั้นให้หลุดล่อนออกไปนะครับ เวลาเราพ่นสีนะครับ เศษที่มันหลุดล่อนออกไปมันจะไม่อยู่แล้วนะครับสีมันก็จะเกาะกับพื้นได้ดีนะครับภายนอกภายในก็ฉีดล้างเข้าไปเลยครับผมเอาดินออกให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะออกได้นะครับต่อไปนะครับเทผงซักฟอกใส่ถังนะครับ เทน้ำเข้าไปในถังผสมกับผงซักฟอกนะครับผมกัปตันก็กวนเสียเหลือเกิน <laughs> ไอ้กัปตันก็มาป่วนนะครับชอบเล่นน้ำเวลาฉีดน้ำแล้วก็มันชอบมาวิ่งเล่นไล่นะครับก็ตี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 ผงซักฟอกให้เป็นฟองครับหลังจากนั้นนะครับผมใช้สกอตไบรท์นะครับล้างรถนี่ล้างรถด้วยสกอตไบรท์นะครับผม <coughs> ใช้เป็นสกอตไบรท์สีเทานะครับเพราะว่ามันจะเอ่อเปรียบเทียบกับกระดาษทรายเบอร์หกร้อยเบอร์แปดร้อยนะครับผมก็ใช้สกอตไบรท์นะครับล้างขัดทำความสะอาดแล้วก็สร้างเส้นไปในตัวเลยนะครับพร้อมกันทีเดียวเลย นี่ตามซอกตามมุมใช้ถูไปเลยครับถูแรงๆเลยถูเล่าที่แรงที่เรามีเลยนะครับผมว่าแล้วก็ไปอย่างเร็วๆเลยครับช่างนมเอาถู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 นะครับอืมฟองดีนุ่มนวลซะเหลือเกินนะครับ <laughs> ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับผมหลังจากล้างทำความสะอาดด้วยซันละเอ้ยไม่ใช่สไลด์ดิผงซักฟอกนะครับแล้วก็สกอตไบรท์แล้วนะครับก็ ล้างอัดฉีดออกด้วยเครื่อง ฉีดน้ำแรงดันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะทำลักษณะแบบนี้รอบคันนะครับคุณผู้ชมภายนอกภายในก็ถือโอกาสล้างรถไปในครั้งนี้เลยแล้วกัน <laughs> ดินอยู่ตรงไหนเราล้างให้หมดเลยนะครับล้างไปเลยนะครับ รถเราเราจะทำอะไรยังไงก็ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม <laughs> เคยได้ยินมาบ่อยๆ หลังจากล้างทำความสะอาดด้วยสกอตไบรท์แล้วก็พร้อมกับผงซักฟอกแล้วนะครับก็มาฉีดล้างทำความสะอาดด้วย ปืนฉีดน้ำแรงดันอีกครั้งหนึ่งเราก็จะทำงานลักษณะนี้รอบคันนะครับคุณผู้ชมแถบซ้ายหลังคาฝาท้ายแถบขวานะครับข้างหน้านะครับผมนี่ ขึ้นบันได ไป ขึ้นไปเอาถูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ถอดแหลกหลังคาออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะเอามาทำสีนี่แหละนะ ก็จะไปต่อทะเบียนนะครับจุดประสงค์การทำสีนี้ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ เน้นที่จะไปต่อทะเบียนนะครับที่จะไปจดทะเบียนใหม่นะครับบนหลังคาเนี่ยโอ้โหคราบ ขี้ดิน ขี้ใครเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆเลย นี่นะครับถูไปเลยนะครับใช้สกอตไบรท์ถูไปเลยนะครับสีแตกสีโป๊พองอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับผมเราล้างแค่ทำความสะอาด ผิวงานเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ ลงรายละเอียดไปถึงการขัดสีเก่าออกเอาสีใหม่เข้าไปทำพื้นผิวให้เรียบอย่างนั้นไม่เอานะครับแค่นะครับจะเปลี่ยนสีแค่จะเปลี่ยนสีเพื่อจะไปต่อทะเบียนเท่านั้นนะครับ นี่ครับทำไปทีละส่วนนะครับผม ก็ทำอย่างนี้ครับ ใช้ผงซักฟอกนะครับ พร้อมกับสกอตไบรท์ถูไปถูไปแล้วก็ล้างไปนะครับ จนทั่วคันนะครับคุณผู้ชม นี่การทำสีมันง่ายจริงๆ <laughs> การทำสีลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ไม่ได้หวังความทนทานความสวยงามอะไรมากนักนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่เปลี่ยนสีนะครับแต่ผมมีทริคนะครับมีเทคนิคนะครับที่งานเตรียมพื้นผิวอย่างนี้แล้วจะทำให้รถดูดีได้นะครับคุณผู้ชมติดตามชมกันต่อไปนะครับผมว่าจะมีเทคนิคอะไรนะครับการทำสีอย่างนี้ทำไมมันถึงจะดูดีได้นะครับต้องดูดีดิไม่ดูดีไม่ทำนะครับคุณผู้ชมนี่ นะครับ ขั้นตอนเดิมครับผม ล้างด้วยผงซักฟอกแล้วก็สกอตไบรท์นะครับถูทั่วชิ้นงานแล้วก็ฉีดน้ำล้างออกนะครับ นี่ก็มาถึงข้างหน้าแล้วนี่กระจกกระจกถูไปเลยนะครับถูไปเลยเพราะว่าจอดอยู่ข้างนอกเนี่ยโดนละอองสีสากทั้งคันเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ถูไปเลยตามซอกตามมุมนะครับล้างทำความสะอาดด้วยสกอตไบรท์สกอตไบรท์หนึ่งนะครับล้างทำความสะอาดสองนะครับสกอตไบรท์จะช่วยสร้างเส้นบนผิวงานนะครับให้สีเราน่ะไปยึดเกาะได้มากขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ถูๆไปงั้นแหละครับมันไม่ได้สร้างเส้นอะไรมากมายหรอกครับแค่ถูผ่านๆล้างขี้ดินออกเฉยๆนี่ครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับน้ำก็จะหยดย้อยอย่างนี้นะครับ อือหือฟองละมุน คราบกาวสองหน้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องแต่งนะครับผมปล่อยอย่างนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับไป เอารถออกไปตากแดดครับคุณผู้ชมผมเอาออกไปตากแดดเลยแล้วก็พักกินคงกินข้าวอะไรก็ว่าไปนะครับตากแดดสักสี่สิบนาทีชั่วโมงนึงก็ว่ากันไปนะครับผมติดยากเหลือเกินเอาไหมติดใหม่ไหมเอาติดโอ้โหนึกว่าจะวืดซะแล้ว <laughs> นี่นะครับไปอาบแดดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้มีแดดอยู่นะครับแต่ว่ามันดูครึ้มๆอบอ้าวเหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้เอ้ยใครขับรถผ่านหน้าไป <laughs> นี่ครับสภาพหลังจากที่ล้างขัดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ น้ำยังเปียกๆอยู่นะครับ ตอนนี้เราอาศัยแสงแดดนะครับ ให้เขาช่วยทำงานหน่อยนะครับ ช่วยเผาน้ำพวกนี้ให้ออกไปจากรถชั้นทีแล้วจะเอารถเข้าห้องพ่นนะครับ หลังจากเวลาผ่านไปนะครับ ผมแสงแดดก็ได้แผดเผาน้ำนะครับ ให้แห้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็ยังเหลืออยู่ตามซอกตามมุมตามหลืบอยู่ดีนะครับ เราก็ต้องเอารถเข้ามาในห้องพ่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ไล่เป่านะครับ ผม อันไหนที่มันมีสนิมเยอะ จะขัดก็ได้หรือไม่ขัดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราอีกแหละ <laughs> ขี้เกียจก็ไม่ต้องขัดนะครับ ผม <laughs> ขัดเล็กๆน้อยๆขัดไปแค่นั้นแหละครับ ขัดไปแค่พอเป็นพิธีนะครับ ผม หลังจากนั้นนะครับ ก็เป่าน้ำนะครับ ตามซอกที่มันตกค้างอยู่ อย่าให้มีน้ำนะครับ น้ำนี่สำคัญนะครับ ผม น้ำนี่สำคัญเราต้องเป่าออกให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันมีน้ำมันจะเกิดอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม มันจะติดกระดาษไม่ได้ <laughs> โอ้โห เป่าดูดิ สีหลุดล่อนกันขนาดนี้เลยเหรออันนี้คือแลกเกอร์ที่เคลือบไว้นะครับ อะไรที่มันหลุดพร้อมจะหลุดล่อน อย่าเอาไว้นะครับผม ถ้ามันเป่าหลุดล่อนออกได้ให้มันออกไปเลยนะครับ ให้มันหลุดล่อนออกไปเลยนะครับผม การเป่าน้ำเพื่อให้ติดกระดาษกาวอยู่แม่คิดได้ไง <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการยึดเกาะของของสีเลยเหรอช่างหนุ่มนะครับ <laughs> นะครับ จริงๆแล้วเป็นเป็นมุกเป็นมุกจริงๆนะน้ำอ่ะมันต้องกำจัดออกอยู่แล้วนะครับ ถ้าบริเวณไหนที่มันมีน้ำขังอยู่เวลาพ่นสีเข้าไปเนี่ย มันก็จะพ่นไม่ติดนะครับคุณผู้ชมมันก็จะไปติดน้ำและสุดท้ายแล้วมันก็จะหลุดมากับพร้อมกับน้ำนั่นแหละนะครับ มา ขั้นตอนต่อไปก็ปิดกั้นชิ้นงานนะครับ ปิดกั้นชิ้นงานบริเวณไหนที่เราไม่อยากให้สีมันไปโดนนะครับ เราก็ปิดไว้นะครับ หลักๆก็คือเน้นกระจกหน้ากระจังไฟอะไรประมาณนี้ครับ กระจกหน้ากระจังไฟแค่นี้เลย แล้วก็ล้ออ่ะล้ออีกอันหนึ่งนะครับ ก็ติดไปนะครับ จะติดเกยขอบไม่เกยขอบก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เลย <laughs> ติดแลบติดเลยติดเกยอะไรก็แล้วก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมก็ติดกระดาษคลุมชิ้นงานไปภายในคันนี้บอกเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ภายในไม่ติดสีอยากจะเล็ดจะลอดเข้าไปเชิญเลยนะครับ เชิญเลย ไม่ไม่แคร์ <laughs> ขอแค่มองภายนอกเป็นสีขาวก็พอนะครับ คุณผู้ชมนี่เลนก็อย่างนี้เลย นะครับ ติดเข้าไปแล้วก็เอาคัตเตอร์ตัดออกอย่างนี้เลยนะครับ กระจกก็คุมไปคุมเอาแต่กระจกนะครับไอ้พวกที่เป็นคิ้วสแตนเลสคิ้วอ่าไม่ใช่สแตนเลสดิอลูมิเนียม <coughs> นะครับ ก็ไม่ติด เดี๋ยวจะพ่นสีไปพร้อมกันเลย มือเปิดก็ไม่ติดนะครับผมมือเปิดก็ไม่ติดภายในไม่เปิดออกมาติดเลย มันจะแลบไปโดนยางโดนอะไร ช่างมันนะครับ ช่างมัน <laughs> ช่างหนุ่มออกแนวขี้เกียจอะไรเนี่ย อ่ะ <coughs> ยางเนี่ยคุมหน่อยนะครับ คุมหน่อย <laughs> ถ้ายางขาวนี่จะตลก เอาน้องเจน เห็นติดอยู่กระจกบานนี้มันนานแล้วนะอันนี้พี่วิ่งรอบคันแล้วน้องยังติดกระจกบานเลื่อนบานนี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โหตั้งนานแล้วเนี่ย สังเกตน้องเจนติดหน้ากระจังนิดนึงแล้วก็เลยขึ้นมาตรงกระจกดูดิครับ ยังอยู่แค่นี้อยู่เลยนะ <laughs> ฉีกกระดาษกาวก็ไม่ขาด โอ้ยน้องหนูเอ้ยโน่นช่างหนุ่มก็ไปโน่นแล้วเห็นไหมนะ โอ้โหถึงไหนแล้วเอ้ายังกลับมาที่เดิมอีก <laughs> ตายตายตายงานไม่เดินเลยคนนี้ นะครับฝึกไว้ฝึกไว้นะฝึกไว้ทำบ่อยๆนะครับผมทำบ่อยๆเรียกให้มาช่วยนะครับวันนี้อยากจะได้สีรถใหม่ต้องทำเองนะครับต้องทำเองอยากได้แบบไหนก็ทำเองติดแลบติดเกยตามสบายเลยนะน้องเจนอ่ะผมไปข้างหลังกันแล้วนะครับติดกระจกหลังเลย เอาติดนี่นี่มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องคล่องแคล่วอย่างนี้ดิอ่ะนี่ปืดปาดปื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 ดสุดยอด <laughs> นะครับเน้นกระจกนะครับท่อไอเสียอ่ะยางอะไรคุมไว้คุมไว้ เป็นไงครับผมเรียบร้อยนี่ คุมล้อคุมกระจกนะครับหลักๆคือล้อกับกระจกภายในไม่ติดนะครับอุปกรณ์ภายนอกไม่ติดปล่อยนะครับจะพ่นสีขาว นี่สวยงามแล้วนี่นี่นี่ก็สวยแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อไปทำไงครับผมไปเราไปเตรียมสีกันเลยดีกว่าเนี่ยให้ดูชิ้นงานก่อนนะครับผมนี่เตรียมลงสีแล้วในส่วนที่เราไม่ติดเทปกาวนะครับเราจะพ่นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ย ผมใช้เวลา สี่ชั่วโมง <laughs> ทำสีรอบคันคันนี้นะครับผมใช้เวลาสี่ชั่วโมงสีที่ใช้นะครับคุณผู้ชมผมใช้เป็นไพรเมอร์นะครับเป็นตัวรองพื้น สอง เค นะครับหนึ่งชุดใหญ่นะครับผมไม่ต้องตวงไม่ต้องวัดนะครับผมใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับตัวเนื้อหนึ่งกระป๋อง hard thinner หนึ่งกระป๋องนะครับแล้วก็ใส่ทินเนอร์ <coughs> เข้าไปอีกหนึ่งกระป๋องนะครับ งบประมาณนะครับก็จะมาจากตัวนี้แหละครับที่เป็นหลักนะครับสีรองพื้นนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับสีรองพื้นหนึ่งชุด เจ็ดแปดร้อย นะครับแล้วก็ทินเนอร์อย่างดีนะครับเป็นทินเนอร์อย่างดี slow ก็กระป๋องหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยประมาณนี้นะครับผมก็ลองบวกกันดูค่ากระดาษกาวค่าเทปกาวนะครับก็ อืมสองร้อย สามร้อยบวกไปประมาณนี้นะครับแค่นี้เองนะครับนอกนั้นคือตัวเรานะครับตัวเรานะครับเป็นคนปฏิบัติลงมือทำส่วนค่าวัตถุดิบก็จะมีนี่แหละครับสีหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ทินเนอร์หนึ่งลิตรนะครับแล้วก็พวกเทปกาวปิดกั้นอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับ จะคิดค่าสกอตไบรท์ค่าผงซักฟอกอะไรก็คิดไปนะครับยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เล่นหลังคาก่อนนะครับผมจะเอาหลังคาให้จบก่อนนะครับการพ่นสีนะครับผมก็พ่นอยู่สองเที่ยวนะครับคุณผู้ชม เอาหลังคาให้จบก่อนนะครับสองเที่ยว แล้วค่อยพ่นด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ให้น้องเจนเป็นตากล้องแล้วนะครับ เออจะช่วยลากอ่านั่งร้านหน่อยก็ไม่นะ <laughs> ไล่พ่นหลังคานะครับ แล้วก็ไปฝั่งโน้นอีกนะครับ ก็ลากนั่งร้านตัวเดิมนี่แหละครับคุณผู้ชมข้ามไปข้ามมา <coughs> นี่มาฝั่งนี้แล้ว อือหือหลังคานี่มันมันสูงนะครับ มันต้องเคลียร์ลงมาก่อนเลย เน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับ สีที่พ่นนะครับ เป็นสีรองพื้น primer ทู เค นะครับ ใช้กับพวก ทินเนอร์ สอง เค Slow นะครับ มันจะทำให้ผิวอ่ายึดเกาะเนี่ยสูงนะครับ ผิวเรียบเวลาลูบแล้วมันจะลื่นนะครับ ไม่สากมือนะครับทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่วิธีการพ่นนะครับคุณผู้ชม การพ่นก็พ่นเหมือนรองพื้นปกติไปเลยนะครับผม การพ่นจะพ่นอยู่สองเที่ยวนะครับ แต่ว่าจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชมดูกันต่อไปนะครับ ผมว่าจะทำอะไรยังไงให้สีรองพื้นธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสีรองพื้นที่ไม่ธรรมดานั่น <laughs> นะครับ จากหลังคาเสร็จหลังคาจบไปสองเที่ยวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมถ่ายให้ดูหนึ่งเที่ยวนะครับ ด้านข้างตัวรถข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ เราจะพ่นอยู่สองเที่ยวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะถ่ายให้ดูแค่หนึ่งเที่ยวเท่านั้นนะครับ ขนาดถ่ายแค่หนึ่งเที่ยวแล้วก็ทำภาพเร็วๆอย่างนี้นะครับ เวลาในคลิปนี้ก็ปาเข้าไปเกือบสามสิบนาทีนะครับคุณผู้ชม <laughs> มันมันค่อนข้างจะยาวนะครับ มันค่อนข้างจะยาว อ่าพ่นรอบล่างให้ทั่วนะครับ ผมแถบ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 ขวา แล้วก็ข้างหน้านะครับ แล้วก็แถบซ้ายแล้วก็ฝาท้ายนะครับ ก็พ่นวนไป เน้นอีกทีหนึ่งนะครับพ่นสองเที่ยวนะครับ แล้วก็บอกอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจุดประสงค์ที่ผมทำสีรถตู้หัวจรวดของผมคันนี้นะครับ ผมทำเพื่อจะไปต่อภาษีนะครับ ประจำปีนะครับ รถคันนี้ตั้งแต่ทำสีสนิมมานะครับ ก็ไม่เคยต่อภาษีเลย อันนี้บอกตรงๆเลย <laughs> สารภาพเลยนะครับ เพราะว่าต่อภาษีไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมไม่รู้เขาจะระบุเป็นสีอะไรนะครับ ผมก็คิดว่ามันจะได้นะครับ แต่จริงๆแล้วไป ให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วเขาก็ไม่รับต่อนะครับ ไม่รับต่อ ให้เอาไปทำสีมาก่อนจะทำสีอะไรก็ได้ อันนี้ผมจะแจ้งเปลี่ยนประเภทของรถด้วยนะครับ จากรถโดยสารเป็นทะเบียนรถบรรทุกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพ่นสองเที่ยวแล้วนะครับคุณผู้ชม ผิวที่ได้มันเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราพ่นสีปกติสองเที่ยว มันค่อนข้างจะเรียบนะครับ มันค่อนข้างจะเรียบ แต่ว่ารถของผมเนี่ยผมไม่ได้โป๊นะครับ ผมไม่ได้โป๊ชิ้นงานทีนี้รอยบุบรอยแล้วยิ้มรอยเคาะรอยที่มีตำหนิเกี่ยวกับตัวเหล็กเนี่ย มันโชว์เยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าผมจะเอาผิวเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะปกปิดซ่อนเร้นปิดบัง ด้วยการทำเป็นสีระเบิดด้วยสีรองพื้นนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้มันเรียบแล้วมันเห็นจุดบกพร่องเยอะมากเกินไปนะครับมาดูเทคนิคกันกาตัวเดิมสีผสมตัวเดิมนะครับเทคนิคก็คือเราจะลดลมลงมานี่เราจะปรับลมลงมานะครับยิ่งลมเบาเม็ดยิ่งใหญ่นะครับคุณผู้ชมอันนี้แล้วแต่เลยอยากได้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนี่ยให้เราลดปริมาณแรงลมลงมานะครับนี่ส่วนของผมจะเอาเม็ดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพ่นให้ดูก่อน นะครับผมจะพ่นให้ดูก่อน เอาตรงนี้เลย นี่โรยแล้วครับโรย อันนี้คือโรยช้าๆดูสังเกตเม็ดเอาเลยนะครับ ก็คือเราจะทำลักษณะแบบนี้ซ้ำๆวนๆนะครับจนกว่าเราจะได้เม็ดที่เราพอใจนะครับคุณผู้ชม เราก็จะพ่นทับไปทับมาโรยทับไปทับมาช้าๆเบาๆอย่างนี้สังเกตเม็ดสีที่มันหว่านออกมานะครับผมถ้าเกิดว่าเม็ดมันละอองฝอยอยู่นะครับอยากได้เม็ดใหญ่ขึ้นให้เราปรับลมลดลงนะครับยิ่งลมเบาเม็ดสีจะยิ่งใหญ่นะครับคุณผู้ชมนี่ลักษณะแบบนี้เลยไปกันต่อแบบเร็วๆเลยนะครับผม ไล่โรยไปเลยครับผมไล่โรยไปเลยนะครับการโรยนะครับผมเราอาจจะทำวนซ้ำอยู่สองเที่ยวสามเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราอยากได้ layer ของเม็ดเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนผมนะครับบอกเลยโรยจนสีหมด <laughs> ยิ่งสีมันเหลืออยู่หลังจากพ่นสองรอบไปแล้วนะครับสีมันเหลืออยู่สองกา สองกาก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับการโรยมันไม่ค่อยเปลืองสีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันออกมาปริมาณค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าเราใช้ลมเบามันจะผุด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 ออกมานะครับเป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับเราก็ค่อยๆวางเรียงเม็ดไปนะครับ อยากได้ถี่อยากได้ห่างก็อยู่ที่ลมกับการเดินกาของคุณผู้ชมนะครับ นี่ค่อยๆโรยไปบรรจงเม็ดอย่างที่เราต้องการได้เลยมาข้างนี้อีกทีหนึ่ง ให้สังเกตนะครับเราแทบจะมองไม่เห็นละอองสีเลยนะครับเพราะว่ามันมันเป็นเม็ดค่อนข้างจะเปียกที่มันหว่านโรยลงไปนะครับ แรงลมเบานะครับจะทำให้เกิดเม็ดระเบิดแบบนี้นะครับเราสามารถทำผิวสีเม็ดระเบิดได้โดยการ ใช้สีรองพื้นนะครับคุณผู้ชมเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้พวกสี liner สี body shoot นะครับเพราะว่าพวกนั้นนะครับราคาค่อนข้างจะสูงนะครับอย่างพวกสี liner ที่เป็นเม็ดแข็งๆกันขีดข่วนก็ที่ราคาสูงเพราะว่าคุณสมบัติเขานะครับแข็งแรงทนทานจริงๆนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราอยากประหยัดงบนะครับแต่เราอยากได้อารมณ์แบบผิวระเบิดเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับโดยการยิงเม็ดเอานะครับเทคนิคก็คือการปรับลมลงเบาๆแล้วก็ค่อยๆหว่านเม็ดสีออกมานะครับเม็ดสีมันก็จะคล้ายๆกับผิวระเบิดนะครับ ก็เม็ดสีนี่เหมือนเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเทียบ พวกสี liner ไม่ได้ก็คือความแข็งแรงทนทานทนการขีดข่วนอะไรเงี้ยเราก็จะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่า ผิวมันอ่ะสวยแน่นอนนะครับ เนี่ย ตอนพ่นอยู่ฝนก็ตก <laughs> นี่ครับ ผิวที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายังไม่พอใจถ้าสียังไม่หมดสามารถพ่นซ้ำทำเม็ดให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับคุณผู้ชม อืมนี่รอยค้อนนะครับรอยอ่ะต่างๆนานาที่เห็นก่อนหน้านะครับ ก็จะถูกซ่อนเร้นปิดบังด้วยเม็ดสีระเบิด <laughs> ก็ดูมีมิติสวยงามไปอีกแบบนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวว่าไปก็สวยอยู่นะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ สีรองพื้นก็จะแห้งนะครับ โดยปกติของสีรองพื้นแล้วก็จะแห้งเซตตัวอยู่ระยะเวลาประมาณนี้นะครับผม ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นาทีประมาณนี้ แต่ว่านี่เราพ่นหนาพอสมควรนะครับ ก็อาจจะรอทัก สี่สิบ หรือชั่วโมงหรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมรอประมาณแค่ สามสิบ นาทีเองนะครับ พอให้สีรองพื้นมันมันหมาดพอจับสัมผัสได้อะไรเงี้ย ก็จะมาลอกเทปกาวออกแล้วนะครับ บอกแล้วทำสีแบบเร่งด่วนด่วนจริงๆนะครับผมคันนี้ทำรอบคันไม่ถึงสี่ชั่วโมงนะครับผม ในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็จะได้งานลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่รวมค่าแรงนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับการ ทำสีรถด้วยตัวเองนะครับ บอกอีกทีหนึ่งนะครับทำสีรถด้วยตัวเองในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้เลยก็จะได้ผลงานอย่างนี้เลยเอาน้องเจนรีบเลยฉีก เดี๋ยวจะเอารถไปทำอย่างอื่นแล้ว รถคันนี้ยังต้องทำอีกนะครับ ยังต้องไปไล่เช็คระบบไฟนะครับผมเพื่อจะไปต่อทะเบียนนะครับ ไฟก็ไฟติดหนูแทะสายไฟขาดหมดนะครับ ที่รื้อไฟท้ายตอนเช้านะครับผมก็เจอรังหนูเข้าไปแล้วก็สายไฟขาดนะครับผมทำสีเสร็จเดี๋ยวต้องเอาไปให้ช่างไฟไล่ระบบไฟใหม่นะครับผม นี่ ทำเสร็จหนึ่งชั่วโมงสามารถใช้งานได้เลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยสีพวกสีรองพื้นเนี่ยสามารถที่จะโดนน้ำโดนฝุ่นโดนมลภาวะในอากาศได้แล้วนะครับทำสีสุดยอดรวดเร็วยิ่งกว่าควิกรีแพร์อีก <laughs> ซ่อมสีด่วนนะครับผมซ่อมสีด่วนอันนี้ไม่ได้ซ่อมสีนะครับคุณผู้ชมคือทำสีทั้งคันเลย <laughs> สุดยอด นะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเปลี่ยนสีนะครับอยากจะเปลี่ยน สีดำเป็นสีขาวหรืออยากจะบูรณะรถใหม่ให้รถเก่าให้ดูดีขึ้นนะครับไม่ถึงกับใหม่หรอกครับขอแค่ให้มันแปลกตาหน่อยแล้วก็ให้มันดูดีขึ้นนะครับถ้าพี่น้องจะทำการโป๊เก็บรอยอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับจุดประสงค์ของผมเนี่ยคือขอให้มันเปลี่ยนสีนะครับขอให้มันเป็นสีใดสีหนึ่งเท่านั้นก็พอนะครับคุณผู้ชมก็เลยออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นแนวทางอีก แนวทางหนึ่งนะครับผม อืมตอนลอกเทปกาวเนี่ยคล่องเลยนะน้องเจน นี่ สนุกอยู่คนเดียวเลยครับปล่อยให้ลอกคนเดียวเลยเพลินเลยนะครับตอนติดเนี่ยไม่ไปไหนสักทีนะครับแต่ตอนลอกนี้อย่างไว นะครับ <laughs> อย่างไวเลยแกะดึงแกะดึงเลยตอนติดเนี่ยได้กระจก สไลด์ประตูชิ้นเดียวโอ้โหตอนแกะนี่คนเดียวเหมารอบคันเลย เอาเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะมุมกระดาษกาวน่ะเออเอาดึงเออ ดึงเออดึงดึงดึงอีกเออ ถลกไปถลกไปแรงๆ <laughs> อย่างเงี้ยคล่องอย่างนี้คล่องนี่นะครับถึงมันจะแลบอะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แลบโดนคิ้วโดนยางโดนอะไรก็ปล่อยมันนะครับผม เราอ่ายังไงอะเรามีความสามารถจะติด กั้นขอบยางได้แค่นี้เราก็ต้องจำใจยอมรับสภาพแค่นี้นะครับผมมันจะแลบ มันจะแลบโดนกระจกโดนขอบยางบ้างก็ช่างมันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเรามีความสามารถปิดกั้นอ่าละอองสีได้เท่านี้นะครับผมอ่าเหลืออีกสี่ล้อเร็วๆเข้าน้องเจนนะ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องนะครับอ่าไป ทำกับรถตัวเองนะครับในงบน้อยนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็น ยังไงอ่ะ ทำรถเก่าให้ดูดีขึ้นนะครับ ได้ฝึกทดลองทำกับรถตัวเองนะครับก็เป็นอะไรที่มันภาคภูมิใจพอสมควรนะครับคุณผู้ชมถ้าไปทำกับรถคนอื่นนะครับอาจจะโดนติได้นะ <laughs> แต่เนี่ยรถเรานะครับคุณผู้ชม หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ อือเสร็จแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปตลอดด้วยดีโดยเสมอมานะครับ ช่างหนุ่มนะครับก็จะแชร์ประสบการณ์เทคนิคงานซ่อมสีประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมมีคำถามนะครับมีคำติชมแนะนำติเตือนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับช่างหนุ่มพร้อมน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับผม โอ้โห สุดยอด สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเรียบร้อย ป่ะหลังจากนี้ก็ออกจากห้องพ่นไปได้แล้วไอ้รถตู้หัวจรวดนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปทำการต่อทะเบียนเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็เปลี่ยนทะเบียน จดเป็นรถบรรทุกนะครับเอาเบาะหลังออกให้หมดเลยแล้วก็จะขนของอย่างเดียวเลย <laughs> อือหือนะครับพอเอากระจกออกก็เห็นสัดส่วนของตัวถังที่มันโผล่ขึ้นมานะครับก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเปลี่ยนจากสนิมเป็นสีขาว สวยงามโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมถ้าชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดหัวใจกดถูกใจให้ช่างหนุ่มรัวๆด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ